สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้นะคะก็
สิมาหยัง
ยังไง
มาเฮ็ด
สิมาเฮ็ดอิหยังก็สิมาเลี้ยง
เด็ก เด็กเลี้ยงวัว
เล็กเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแหละ
เลี้ยงควายวัวบ่มีเนาะ
วัววัวอีพ่อเราไป
ไป
ไปอีกฝั่งหนึ่ง
อีกฝั่งหนึ่งน่ะ
ก็ตอนนี้ก็เราสองพี่น้องก็สิมาเลี้ยงควาย
เลี้ยงควาย เลี้ยงควายคือไผ
จอมถนนใหญ่เนาะ
ควายของผู้ใด
อ๋อควายของผู้ใดของไอ้ไอ้น้า
เออ
น้าน้าของน้านี่เป็นน้อง
น้องสาว น้องสาวเอ๊ยน้องชาย
หมาน้องสาวอิหยังน้อง
น้องชายของอีแม่
น้องชายของอีแม่ ก็มื้อนี้น้าเขาก็ยังไงอะ
หยัง
เขาเขามาว่าง
อืม
ก็เลยมาเลี้ยงแทน
อืม
แม่นบ่เออ <laughs> เว้าเว้าภาษาอิหยังเนี่ย
แม่น ฮะ ภาษาอีสานบ่
<laughs> ภาษาอีสานบ่ <laughs>
ผสมภาษาไทยใหญ่
อืมผสมประสานกันเนาะเพราะว่าเอ่อ
อืม มันก็สิคือกันเดะภาษาเรา
มันก็สิคือกันเหรอ
แม่นเด้อ
แต่พูดบ่เป็น
อืม แต่อยากเว้า
แต่อยากเว้า
อืม
ใจมักดาย
อืม
แม่นบ่เออ
แม่น
<laughs> ก็เอ่อแดดก็บ่ค่อยร้อนแล้วเนาะ
แม่นแหละจ้ะ
บ่บ่ร้อนแล้วเพราะว่า
บ่ บ่ร้อนหลายล่ะ
อืมประมาณสี่โมงเย็นน่ะเนาะ
แม่นละจ้ะ
สี่โมงเย็นน่ะก็เราก็สิออกมาตามถนนใหญ่เนาะ
อืม แม่นละจ้ะ
เพราะว่าเราเกี่ยวหญ้าอะเปิ้นว่าจื้อ
เกี่ยวหญ้านั่นแหละ
ก็เกี่ยวไว้อยู่เนาะเกี่ยวไว้อ่อนออไอ้ให้ให้เขากินตอน
เกี่ยวไว้แล้ว ตอน ตอนกลางคืนนั่นเดะ
ตอนกลางคืนเนาะ
แม่น
แล้วก็ตอนตอนเย็นหลานี่เราก็สิมาเลี้ยงตามถนนใหญ่
แม่นละจ้ะ
ตอนเช้าเราก็เอาไปมัดไว้
แม่น แล้วก็ไปเกี่ยวหญ้ามาให้
เนาะ เอาไปมัดแล้วก็เกี่ยวหญ้าแล้วก็ให้น้ำ
อืม
เอ่อให้น้ำเขากิน
แม่นละจ้ะ
ตอนเย็นอ๋อตอนเย็นเด้อ
ตอนหยังตอนเที่ยง
อันนี้เป็นตอนหยัง
ตอนนี้เป็นตอนเย็น
เออนี่เป็นตอนเย็นเนี่ยตอนเย็นก็เอามาเลี้ยงจอมตามถนนใหญ่เนาะ
แม่นละจ้ะ
ก็เราก็บ่ได้เหนื่อยหลาย
บ่ได้เหนื่อยหลายเกี่ยวหญ้านั่นเดะ
บ่ได้เหนื่อยหลายเกี่ยวหญ้าเนาะก็
แม่นละ
ถ้าเราถ้าเราเลี้ยงเขาดีดีนี่ควายสิตัวใหญ่
อืม ควายมันสิตัวใหญ่
เออ
สิ ราคามันก็สิได้แพงหน่อยหนึ่ง
ราคาเออมันปีแบบจื้อ
ฮะมันอ้วน
มันอ้วนเหรอเออมันก็อ้วนเนาะถ้าว่าเราเราเลี้ยงเลี้ยงอาหารเขาดีบ่ใช่อาหารเลี้ยงหญ้า
แม่นแล้ว เลี้ยงหญ้า เกี่ยวหญ้ามาให้เขากินดีเขาก็สิอ้วน
เออเกี่ยวหญ้ามาให้เขากินดี
มันสิบ่จ่อยเนาะ
สิอ้วนแล้ว บ่จ่อยอ๋อจ่อยนี่เป็น
บ่จ่อยก็สิบ่ผอมมันผอมนั่นเดะ
อ่าบ่ผอม อืม
เออ
ก็เราก็เลยขายราคามันไวเนาะ
แม่นละจ้ะ
ถ้าว่าเลี้ยงวัวเลี้ยงควายไว้ตอนนี้นี่โอ้ดีที่สุดแล้วเนาะ
แม่น
ก็เวลาเราขายมันก็กำไรมันสิไหลเยอะเนาะ
จ้ะ
ถ้าเราเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่นี่เราสิออกไอ้หยังอะ
ออก
ออกค่าอาหาร
ออกค่าอาหารมันสิหลายเดะ
เนาะ ค่าอาหารมันสิหลายเนาะ
คันเราเลี้ยงหมูก็สิซื้ออาหารเนาะอาหาร
แม่นเออ
อาหารเราบ่ได้ซื้อ คันเราเลี้ยงหมูนี่เราสิได้ซื้อข้าว
เออซื้อข้าว
ซื้อข้าว ซื้อ ซื้อ ซื้อแกลบมันนั่นเดะ
แก๊บนี่เขาเรียกว่าลำใช่ไหม
รำ รำข้าวอะ
เออรำข้าวเนาะ
แม่นละจ้ะ
อ่าเออบ้านเราสิเลี้ยงเอ่อบางบางคนก็เลี้ยงอาหารเลี้ยงอาหารอยู่
แม่น เลี้ยงอาหารอยู่
แต่บ้านเรานี่สิเลี้ยงหมูเมืองเนาะ
เลี้ยงหมูเมือง
หมูเมืองหมูลำเนาะ
หมูลำ
เฮาสิเลี้ยงข้าว
คันเราบ่เลี้ยงเลี้ยงข้าว
เลี้ยงข้าวเลี้ยง
เลี้ยงแกลบ
เลี้ยงแก็บเลี้ยง
เลี้ยงรำข้าวนั่นแหละ
ลำเหรอ เออลำข้าวนั่นน่ะเนาะ
จ้ะ
ถ้าว่าเลี้ยงไก่ก็ต้องเสีย
เสีย
อ่าค่าอาหาร
ค่าอาหาร
ค่าข้าว
ค่าข้าวนั่นอีก
ถ้าเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนี่ก็เราต้องใช้แรงเรา
ใช้ ใช้แรงเราอย่างเดียวไปเกี่ยวหญ้า
ใช้แรงเราอย่างเดียวไปเกี่ยวหญ้า
แม่นแล้วจ้ะ
เนาะ
คันว่าขี้คร้านก็เลี้ยงบ่ได้เดะควายนี่ มันสิบ่อ้วนเนาะ
<laughs> มันสิมาโอนราคามันก็สิบ่หลายๆแหละ
แม่นแล้วจ้ะ
เนาะ อันนี้ก็มาเลี้ยงตามถนนอยู่นะลูกใครไปนู่นน่ะไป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 
ไปไปเบิ่งเลยไป
<laughs> นี่ ควายสองตัว โตตัวผู้กับตัวอิหยังน้องเก่งนน
ตัวแม่
ตัวผู้กับตัวแม่เนาะ
แม่นแหละ
แม่นแหละเนาะเขาสิเอามาเลี้ยงตามถนนจังซี่เหรอ
เลี้ยง เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
<laughs> สงสงสงสัยควายสิโกน้องเก่งนนไอ้ใส่ใส่แม็กมา
มันบ่กลัว
<laughs>
มันบ่เห็นหน้า
มันบ่เห็นหน้า <laughs> ควายนี่ก็บ่ได้ซื้อตัวใหญ่มันเนาะ
แม่นแหละ
เฮาหรือหามันเกิดเอาอะ
เออ ให้มันคลอด
หามันถอดอะหามันคลอดเอา <laughs> หามันคลอดเอาเองเหรอตัวผู้หนึ่งตัวตัวเมีตัวตัวแม่เหรอตัวเม
คลอดเอาเอง แม่
<laughs> ตัวแม่หนึ่งตัวอืม
ตัวเมีย ตัวผู้
ไอตัวตัวใหญ่ๆไอตัวตัวเท่ามันขายไปแล้ว
นี่ตัว
ก็เหลือแค่ลูกมันเนาะ
ใช่
นี่เอามาเลี้ยงตามถนนใหญ่ทุกวันแหละเนาะ
จ้า
ก็นี่ควายของน้านี่อ้วนๆนะคะอ้วนทั้งสองตัวเลย ราคานี่โอ้เกือบล้านล้านกว่าเลยเนาะ
อืม
ล้านจัดนะคะบ่ใช่ล้านบาท
ถ้าล้านบาทนี่รวยแล้ว
อืมถ้าล้านบาทนี่รวยเลยแหละ
เลยเละเดะ
มีสองตัว <laughs> ดูคนเลี้ยงควาย <laughs> ใส่กางเกงขาสั้นแล้วก็เอา power pant <laughs> หยิบโทรศัพท์มานะคะ
เลี้ยงควายก็
โทรศัพท์มือถือก็เอามา
เลี้ยงควายมันไม่ได้ไปในทุ่งนาไง อยู่ตามถนนใส่กางเกงขาสั้นก็ได้
อ่า
ขาไม่ลาย
<laughs>
แดดก็ไม่ร้อนละ ตอนนี้นะ ถ้าเลี้ยงควายก็ต้องใส่แม็กด้วยนะ
อ่า กลัวติดโควิด โอ้อีกตัวไปข้างหน้าแล้ว แล้วไปเข้าในในนาเขานะ ไปเข้าในนาแล้วต้องจ่ายค่าปุ๋ยให้เขานะ ถ้าไปกินในทุ่งนา
ไม่เป็นไร มันไม่ไป นี่
<laughs>
เลี้ยงควายแบบว่าสบายสบาย
เลี้ยงเลี้ยงหางมันอ่อนๆเนาะเพราะว่าอะไรหนึ่งตัวละสองล้านก็โอ้โห
อืม
สุดยอดแหละเนาะ
รู้สุดยอดได้แหละแต่ว่าเราซื้อมา
อืมเอาเปิดเปิดแม่ก่อนเปิดแม่ก่อน
เราซื้อมาตัวหนึ่งเนี่ย มันก็แพงนะ
บ่ได้ซื้อแน่เออถ้าว่าเฮาก็ซื้อมาขาย
ก็ไม่เราซื้อซื้ออะไรนะแม่พันธุ์มันมาไง
เออ อืมถ้าไปซื้อแม่พันธุ์มันมานี่โอ้แพงนะคะ
อืม แพง ตัวละ
ตัวแรก
หนึ่งล้าน
ตัวน้อยๆนี่ตัวน้อยๆนี่ห้าหกแสนแล้วเนาะอืมเท่าตัวน้อยมาเลี้ยงเนาะ
อืม ตัวน้อยนี่มันก็แพงอยู่
ตัวน้อยมันก็แพงนะคะ
ห้าหกแสนน่ะก็คือแพงแหละ
<laughs>
แพงหลายสุดๆ แพงหลาย
อากาศก็เย็นเย็น
ไปแล้วไปพุ่นน่ะ เย็น เรามองในกล้องนะควายไปนู่นน่ะ
ยังอยู่ข้างหลังอ่ะ
คน
<laughs> เป็นไฟมาข้างหลังอ๋อเป็นลังลังลังขา
ยิ้มไหนจ๊ะ นี่ ไปเอาตี
สาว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  สาวสาว อันนั้นโตตั้งหนาไปเขาสวนแล้ว
เนี่ย
สาวสาวสาว สาวสาว สาวสาว เป็นปูหางเอ้ย มาเคยอ่ะ
นี่ปลูกผักด้วยนะคะ
<laughs> พี่สาวขอว่าออกกำลังกายแล้วไม่ติดโควิด <laughs> ไม่เป็นโควิด
ปลูกอีหยังเหรอ มะเขือนะ นี่นะคะ มีอะไรทำมาทำสวนปลูกผัก อยู่บ้านกลัวโควิดอ่ะมาอยู่ในในสวนในนาดีกว่า ปลูกผักไว้สามเดือน
เศร้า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 
ได้กินนะคะ
โหมันเห็นดีจังสี่เนี่ย
มันยังมันตัวยังตั้งเราเขียว ทางไหนเขียวมันสิไปกินทางนั้นแหละ
เออวิ่งไปเข้าทุ่งทุ่งนาเลยแล้ว เศร้าเศร้าเศร้า
มันสิกลับมาขึ้นน่ะมันปวดท้องขี้
ที่กลับบ้าน ไปกามาเหรอ
นี่นะคะ พี่เขามาช่วย นี่นะคะ ทำไมควายมันไม่ไปมันไม่ไป
มา โอ้ยอีไหนเฮ
อีหยังอีหยัง
อียังกับบ่ฮู้ เศร้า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 
อีจันแรง
เศร้าเศร้าเศร้า
อีจันแรง นี่นะคะ
เจ้าของเขามาแล้ว
เจ้าของเขามาเอา เราเลี้ยงเนาะเจ้าของเขาก็มาเอา
เขามาเลี้ยงประมาณสิบห้านาทีเอ้ยไม่ใจ ยี่สิบนาที เจ้าของเขาออกมาละ กลับบ้านแล้วเนาะ
เจ้าของเขาไปเกี่ยวหญ้ามา
หนาเขามาเลย อืม กะปกกะ
กะ ลบบันลบบัน
ตอนนี้ก็เจ้าของเนาะเจ้าของควาย
เจ้าของมาแหละหน้าเขามาแหละ
หน้าเขามาแล้วเขาไปปัดหญ้าแล้วก็เอาไป
ไปเกี่ยวยามาแหละ
ไปเกี่ยวหญ้ามาแล้วก็เอาไว้
ไป เอาเอาไปไว้บ้านแหละ
เอาไปเก็บไว้ที่บ้านแล้วนะคะก็
ตอนนี้เขาก็สิกลับแหละ
นานาทีนาทีเขาก็เหมือนแหละ
หน้าที่เขาก็เบิดแหละ
อืมเขาสิกลับบ้านน่ะลบบ้านน่ะเนาะ
ลบบ้านลบบ้าน
<laughs> โอ้อากาศเย็นเย็น
แม่นละ
ชมดูนะคะพี่น้องโอ้เย็นมากเลยในทุ่งนานะคะอากาศก็ดีดีนะคะ
ในทุ่งนาเย็น อยู่บ้านไม่ได้ ช่วงนี้ต้องอยู่ในทุ่งนาในสวน
ในทุ่งนาในสวนเหรอเพราะว่าอากาศมันดีเนาะ
ใช่ อากาศมันดี
อากาศมันดีแล้วก็เย็นสบายนะคะ
ต้องวิ่งวิ่งออกกำลังกาย
ยิ่งออกกำลังกาย
ถ้าเรามามาสวนเรามาทำสวนก็
ออกกำลังกายออกกำลังกายทุกวันนะคะ
เรามาทำทำสวนนะปลูก
เพื่อต่อต้านโควิดเนาะ
ใช่ปลูกผักไว้นิดๆหน่อยๆถ้าเราปลูกผักก็
อืม
อย่างเช่นเราปลูกมะเขือ
อ่า
เดือนหนึ่งสองเดือน
อ่า
เราก็ได้แล้ว
อ่า
มันฝรั่งช่วงนี้ปลูกไม่ได้เพราะว่า
ฝน
ไม่มีมันเป็นฝนด้วย
มันฝนเยอะเนาะ
ใช่ แล้วต้องปลูกถั่วฝักยาวถั่วแขกแล้วก็
อืม
แตงกวา แล้วก็ อะไรมะเขือยาวประมาณนี้นะคะผักมันก็มีหลายชนิดหลายอย่างอยู่แต่ว่าถ้าเราปลูกผักกาดอะไรเช่นนี้นะมันก็จะออกไวเนาะ
อืมอืม อืม
ผักกาดนี่ถ้าเราไป
สามวันก็
สามวันก็ได้แล้วค่ะสามวันมันก็แตกแล้วมันก็จะออก
มันแตก อืม
ถ้าผักชี
ผักชีนี้ยี่สิบเอ็ดวัน
ยี่สิบเอ็ดวันมันถึงจะแตกเนาะ อย่างอย่างเช่นแครอท
เขาบอกว่า ฝักกาดสามวันผักชี
ใช่ เจ็ดวัน
ผักชีไม่ ผักชีสามผักชีสามวันฝักกาดเออไม่ใช่ผักชีสามกาด
ผักกาดสาม เอ่อผัก
ผักชีสามกาด
ผักกาดสามวันผักชีสามกาดนั่นแหละเด้
อ่า เออ
คันว่าปลูกผักนี่เนาะคันเฮาปลูกไว้กินนี่ผักบุ้งอะไรประมาณนี้มันก็ปลูกได้อยู่ถ้าเราช่วงนี้ไปขายไม่ได้
อ่า
ถ้า
ปลูกกินเอง
เป็นพวกผักผักกาดผัก ผักชีผักบุ้งอะไรประมาณนี้นะคะเพราะว่ามันมันออกไวเนาะ
อืม
ถ้าปลูก ที่มันออกช้านิดนึงก็ อาจจะได้ไปขายในตลาดอยู่เพราะว่า กว่าจะออกมันก็จะนานสองเดือนสามเดือนอะไรประมาณเนี้ย
อืม แต่ช่วงนี้เขาปิดตลาดใหญ่
นะ ใช่ค่ะช่วงนี้เขาปิดตลาดใหญ่เราก็มาออกกำลังกายในสวนในนาเนาะปลูกผักไว้กินนิดนิดหน่อยหน่อย
พูดหมดแล้วก็
เมดแหละ
เออหมดแล้วก็ปิดคลิป <laughs> ก็มื้อนี้ก็มาเลี้ยงควายเนาะ
รีบเลย ใช่แล้วจ้ะ
บ่มีหยังหลายเนาะ
บ่มีหยังหลาย
มาตามถนนใหญ่นะคะก็
ค่ะ มาชมวิวในทุ่งนา
เอ่อมาชมวิวในทุ่งนานะคะก็จบเพียงแค่นี้นะคะอย่าลืมติดตามคลิปหน้านะคะ
ค่ะ
Nang Hom Kham เชียงตุงค่ะช่วยเป็นกำลังใจให้เลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ